รักต้องห้ามกลางรัตติกาล ตอนที่ห้าศัตรูคู่แค้น หลังจากที่อรัญญาเห็นสรันกลายร่างเป็นวานรปีศาจในค่ำคืนพระจันทร์เต็มดวง เธอกลับมาที่บ้านในสภาพตกตะลึง หัวใจของเธอเต็มไปด้วยความสับสนและหวาดกลัว ตลอดทั้งคืนอรัญญาไม่อาจข่มตาหลับได้ ภาพของสรันในร่างปีศาจวนเวียนอยู่ในความคิดของเธอ เธอพยายามหาเหตุผลว่าทำไมเขาถึงเก็บเรื่องนี้เป็นความลับ และสิ่งที่เธอควรทำต่อไป ความหวาดกลัวและความสงสัย ในเช้าวันถัดมาอรัญญาพยายามหลบเลี่ยงสรัน แต่เขากลับมาที่บ้านของเธอพร้อมรอยแผลที่ยังไม่หายสนิทจากการต่อสู้ในป่า ฉันขอโทษที่ไม่ได้บอกความจริงกับเธอก่อนหน้านี้ สรันพูดด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาเขาไม่กล้าสบตาเธอ ฉันไม่อยากให้เธอกลัวฉัน อรัญญามองเขา เธอรู้สึกถึงความเจ็บปวดในคำพูดของเขา แต่ก็ยังไม่อาจลบความกลัวในใจได้ ในช่วงสายของวัน อรัญญาตัดสินใจเผชิญหน้ากับสรัน เธอถามเขาเกี่ยวกับคำสาปและเหตุผลที่เขาต้องอยู่โดดเดี่ยวในป่า สรันถอนหายใจยาว คำสาปนี้ติดตัวฉันมาตั้งแต่เกิดมันไม่ได้เป็นสิ่งที่ฉันเลือก ฉันพยายามหลีกหนีผู้คนเพื่อปกป้องพวกเขาจากตัวฉันเอง เขาก้มหน้า ฉันรู้ว่าฉันเป็นภัย แต่ฉันไม่เคยทำร้ายใครโดยเจตนาฉันแค่อยากมีชีวิตปกติ คำพูดของสรันทำให้อรัญญาเริ่มเห็นถึงความเป็นมนุษย์ในตัวเขา เธอจำได้ถึงครั้งที่เขาช่วยเธอจากอันตรายในป่า และความจริงใจที่เขามีให้ หลังจากไตร่ตรองอยู่นาน อรัญญาตัดสินใจว่าเธอจะไม่ปล่อยให้ความกลัวมาทำลายโอกาสที่จะเข้าใจและช่วยเหลือเขา ฉันยังไม่เข้าใจทุกอย่างเกี่ยวกับคุณ แต่ฉันรู้ว่าคุณไม่ได้เป็นคนเลวอรัญญากล่าว ฉันจะอยู่เคียงข้างคุณจนกว่าฉันจะเข้าใจความจริงทั้งหมด คำพูดของอรัญญาทำให้สรันรู้สึกโล่งใจ เขาสัญญากับเธอว่าจะไม่ปิดบังอะไรอีกต่อไป และจะพยายามเป็นคนที่เธอไว้ใจได้ หลังจากนั้นอรัญญาและสรันช่วยกันเก็บสมุนไพรในสวนสมุนไพร ความสัมพันธ์ของทั้งคู่เริ่มแน่นแฟ้นขึ้นเรื่อยๆ แต่ขณะเดียวกัน อรัญญาก็เริ่มสัมผัสได้ถึงเงามืดบางอย่างที่ค่อยๆคืบคลานเข้ามา ในคืนหนึ่ง ขณะที่อรัญญาและสรันนั่งพูดคุยกันที่ระเบียงของเรือนหลังเล็ก จู่ๆสายไหมสุนัขของอรัญญาก็เห่ากันโชกอย่างรุนแรงไปทางชายป่า เสียงเห่าทำให้อรัญญารู้สึกไม่สบายใจ เธอพยายามปลอบสายไหม แต่สรันกลับลุกขึ้นทันทีและมองไปทางป่าอย่างระมัดระวัง มีบางอย่างอยู่ที่นั่น สรันพูดด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึม ดวงตาของเขาเปล่งประกายราวกับกำลังตื่นตัว ก่อนที่อรัญญาจะได้ถามอะไรเพิ่มเติม เงาร่างหลายร่างก็ปรากฏตัวขึ้นจากป่า เผยให้เห็นชายฉกรรจ์ในชุดสีเข้มพร้อมอาวุธในมือ พวกเขาเดินเข้ามาอย่างมั่นใจและหยุดยืนอยู่ตรงหน้าเรือน นั่นไงเจ้าปีศาจที่เราตามหา หนึ่งในชายเหล่านั้นพูดขึ้น อรัญญาช็อก เธอไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นหรือทำไมพวกเขาถึงเรียกสรันว่า ปีศาจ สรันดันอรัญญาไปอยู่ข้างหลังเขา และเผชิญหน้ากับกลุ่มคนเหล่านั้นอย่างเยือกเย็น ข้าบอกแล้วว่าอย่าตามข้ามา เขากล่าว ชายฉกรรจ์พยายามเข้ามาใกล้เรือน โดยกล่าวว่าพวกเขาได้รับคำสั่งจากหัวหน้าหมู่บ้านให้จับตัวสรัน เพราะเขาเป็นภัยต่อชาวบ้าน อรัญญาเริ่มเข้าใจว่าความลับที่สรันปกปิดเกี่ยวข้องกับเรื่องเล่าของปีศาจวานรในป่ารัตติกาล เธอพยายามห้ามปรามไม่ให้เกิดความรุนแรง แต่สรันกลับบอกให้เธออยู่ห่างๆ ถ้าเจ้าไม่อยากให้คนเหล่านี้เดือดร้อน ก็กลับไปเสียสรันกล่าวกับชายฉกรรจ์ แต่พวกเขาไม่ฟังและพุ่งเข้าหาเขา สรันจำใจใช้พลังที่เขาเก็บซ่อนไว้เพื่อปกป้องตัวเองและอรัญญา ดวงตาของเขาเปลี่ยนเป็นสีทองสว่าง และเงาร่างของเขาเริ่มเปลี่ยนไปอย่างช้าๆ อรัญญามองเห็นทุกอย่างด้วยความตกใจและหวาดหวั่น เธอเริ่มเข้าใจว่าเหตุใดสรันจึงพยายามอยู่ห่างจากผู้คน และตระหนักถึงความอันตรายของความลับที่เขาเก็บไว้ เสียงคำรามดังก้องไปทั่วป่า ขณะที่สรันในร่างวานรปีศาจต่อสู้กับชายฉกรรจ์ ความหวาดกลัวและความสงสัยในใจของอรัญญาเพิ่มขึ้น แต่ในขณะเดียวกัน เธอก็รู้ว่าเธอไม่สามารถละทิ้งเขาได้